ครับสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับติดตามนิพนธ์ออโต้คาร์ในช่องทางของ YouTube นะครับวันนี้นะครับทีมงานหจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ สองพันสิบเก้า นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับก็จะไปส่งมอบเจ้าคันนี้ด้านหลังผมนะครับเป็น โตโยต้ารีโว่นะครับลูกค้าอยู่ที่ภูเก็ตนะครับกำลังจะเดินทางมานะครับขึ้นเครื่องบินแล้วก็มาอยู่ที่ สนามบินดอนเมืองนะครับผมก็จะส่งนะครับตอนนี้ตีสี่นะครับตีสี่ครึ่งจะเข้าตีห้าผมก็จะออกเดินทางไปให้ถึงที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตที่เรานัดเจอกันนะครับลูกค้าไม่ได้เห็นหน้าผม ลูกค้านะครับแค่วิดีโอคอลไม่เห็นตัวจริงส่วนรถลูกค้าก็ยังไม่เคยเห็นเห็นแต่วิดีโอคอลแล้วก็ผมรายงานตามความจริงนะครับถ้ารถไม่ตรงตามรีวิวนะครับลูกค้าไม่ต้องรับรถนะครับไม่ปฏิเสธได้นะครับทางทีมงานหจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ สองพันสิบเก้า นิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้ผมมีอีกแล้วสะพายกระเป๋าเพื่อไปนอนที่นู่นนะครับถึงอยู่ไกลแค่ไหนเราก็ส่งมอบนะครับไม่ว่าจะอยู่ไหนภาคเหนืออีสานกลางใต้นะครับ เรานะครับไปส่งมอบทุกที่จัดไฟแนนซ์ได้ทุกที่ใครอยากได้รถมือสองที่สภาพดีๆต้องที่นิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วขอพี่ออกเดินทางกันหรือยังครับเดี๋ยวไปดูรอบรถนิดนึงนะครับแล้วออกเดินทางกันเลยครับ พร้อมแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็จะออกเดินทางกันเลยนะครับไปที่ภูเก็ตนะครับตอนนี้ก็เวลานะครับตีสี่นะครับตีห้าจะตีห้าแล้วครับตีสี่สี่สิบห้าเราก็จะออกเดินทางนะครับไปส่งเจ้า โตโยต้ารีโว่คันนี้สวยๆแบบนี้กันนะครับพร้อมออกเดินทางแล้วหรือยังกับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ออกเดินทางครับออกจากบ้านเลยนะครับไปเติมน้ำมันเดี๋ยววิดีโอให้ดูนะครับ ก็เติมน้ำมันเสร็จนะครับก็จะเดินทางต่อแล้วนะครับกับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับคันนี้สวยจริงแท้แน่นอนนะครับ ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วครับลูกค้าไม่ถึงครึ่งทางเลยนะครับตอนนี้ก็มาดูรถคันสวยๆเลยเช้าๆนะครับลูกค้านี่คันนี้คือลูกค้ามาจากภูเก็ตไม่เคยเห็นรถนะครับวันนี้เราก็จะไปส่งมอบกันให้ลูกค้าได้เห็นกันแบบสภาพนี้เลย เครื่องดีแอร์เย็นนะครับล้อแม็กใหม่ยางใหม่สี่เส้นนะครับรถสีตีอาบนะครับเราก็เคยทำสีมาให้ลูกค้าแจ้งให้ลูกค้าทราบแล้วนะครับคันนี้นะครับลูกค้าใครชอบใครสนใจอยากได้แบบนี้อีกกดติดตามไว้ได้เลยนะครับมีมาแน่นอนนะครับกับ โตโยต้า รีโว่ แบบนี้นะครับ นี่นะครับค่างวด หกพัน นะครับเนี่ยได้แม็กใหม่ยางใหม่แบบนี้เลยนะครับใครสนใจกดติดตามไว้ เดี๋ยวไปสวัสดีลูกค้ากันนะครับอยู่ที่ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับนัดกันที่นั่นเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ไปสัมภาษณ์กันกับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ จัดส่งทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทยนะครับไม่ต้องโอนมัดจำไม่ต้องโอนจองเชื่อไม่เชื่อไปถามลูกค้าคนนี้ดูกันนะครับ ออกเดินทางกันต่อเลยครับสำหรับคลิปนี้ไปเจอกันที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเลยนะครับแล้วนะครับผมก็มาถึงแล้วนะครับฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับลานจอดรถบิ๊กซีด้านหลังนะครับกับ โตโยต้ารีโว่คันนี้นะครับลูกค้าไม่ได้มาดูรถไม่เคยดูรถนะครับด้านหลังจอดที่ลานจอดรถบิ๊กซีเดี๋ยวผมขออนุญาตทำเอกสารไว้รอลูกค้านะครับเดี๋ยววันนี้ผมมาสวัสดีลูกค้ากันนะครับเก็บกระเป๋ามาเลยนะครับ พร้อมนะครับลูกค้า กับผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว บริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทยจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ ใครสนใจรถมือสองกดติดตามได้เลยนะครับ และชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว ครับนิพนธ์ออโต้คาร์เดี๋ยวรอสัมภาษณ์ลูกค้ากันก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ วันนี้ก็สวัสดีนะครับ คุณพี่นะครับ เป็น น้องชายของพี่ทวี
ครับครับครับ
ใช่นะครับเนาะมารับรถแทนพี่ทวีนะครับ
ครับครับ
พี่ทวีติดภารกิจอยู่ที่ ภูภูเก็ตนะครับ
ภูเก็ต
วันนี้เรามาอยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ มารับแทนให้กับน้องชายเนี่ยนะครับ แล้วที่สำคัญคือลูกค้าบ่ได้โอนมัดจำ บ่ได้โอนจองนะครับคันนี้จัดไฟแนนซ์ผ่านเขาคอยมาส่งถึงหนา อันนี้เลยครับโรงงานนะครับ อ่าอยากให้พี่นะครับ ฝากให้ลูกค้าทางอ่า YouTube นะครับ ว่า
อืม
ซื้อรถนี่เขามาส่งจริงบ่นะครับพี่อันนี้
อ่าอ่าส่งจริงครับส่งจริงส่งถึงที่ครับ
อันนี้ต้องถึงที่เรา
ครับส่งถึงที่
ที่ถ้าเกิดว่าภูเก็ตนี่ผมก็จะไปบ่ฮอดง่ายดอกพี่อันนี้
ใช่ครับครับครับ
ก็ต้องให้อ่าน้องทรายนะครับเพิ่นมารับแทนนะครับ นี่ก็เป็น โตโยต้ารีโว่ ปี สองพันสิบห้า ตัว G ท็อปสุดนะครับ คันนี้นะครับราคาค่างวดที่ หกพัน กว่าบาท ถ้าใครอยากจะได้แบบนี้นะครับ จัดไฟแนนซ์ทั่วไทยจัด ส่งได้ทั่วไทยนะครับ เราก็สามารถ บริการจัดส่งได้นะครับ วันนี้ขอบคุณลูกค้าทางด้านอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับ คุณพี่ไม่ได้ อะไรนะ พูดไม่เก่งนะครับ เราก็จะพามาดูรถคันนี้สำหรับใครที่อยากได้รถมือสองก็กดติดตามไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปส่งมอบอีกหลายๆคันนะครับ แต่คันนี้ก็ถามว่า รถหน้าเดิมท้ายเดิมสีเคยทำมาบ้างนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ได้ไหมจัดได้ทั่วไทยจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ อันนี้แคปเปิดได้นะครับ ฟิล์มประหลอดติดไม้คิวติดไม้ให้พี่เพิ่นเรียบร้อยนะครับ นี่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยใครอยากได้รถมือสองกดติดตามกับผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ชัดเจนกว่านี้ว่ามีแล้ว วันนี้ส่งถึงหน้าบ้านถึงที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับคันนี้พ่นกันสนิทอะไรต่างๆ ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะเดินทางกันแล้วนะครับ ผมก็ขออนุญาตฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวผมโทรหาลูกค้าก่อนนะครับ จากที่ลูกส่งรถลูกค้านะครับ ลูกค้าก็มาส่งผมนะครับ นี่กรุงเทพใจกลางเมืองได้แท้เนี่ยครับ ทรงแท้กรุงเทพแน่นอนเนี่ย ตึกนี่ครับตึก
ชิดขวาเพื่อวิ่งต่อบนถนนรัชดาภิเษก
ของแท้ครับเนี่ย
แท้บอกรถของแท้
<laughs> ชัดเจนกว่านี้วิ่งแล้วกรุงเทพครับกรุงเทพกรุงเทพครับ
ขับต่อไปบนถนนรัชดาภิเษก